วันนี้จันเจ้าเมืองช้างพาพี่ๆมาดูตั๊กแตนอาบแดดกันนะคะพี่ๆท่านใดเคยสังเกตดูบ้างไหมคะว่าตั๊กแตนชอบอาบแดดช่วงเช้าๆมากตอนแรกๆที่จันเจ้าเห็นนะคะ
ค่ะ เลย
ก็แอบตกใจคิดว่าน้องตั๊กแตนตายไหนได้น้องตั๊กแตนแอบแกล้งเรานี่เองมานอนอาบแดดกันเฉยเลยนี้นะคะจันเจ้าแอบถ่ายนอกกรงนะคะ
ที่ อันค่ะ
ไม่ให้น้องตั๊กแตนเขาตื่นช่วงนี้นะคะฤดูฝนนะคะ
ช่วงค่ะ
น้องตั๊กแตนก็จะไม่ค่อยได้เจอแดดสักเท่าไหร่พอวันนี้มีแดดออกนะคะ
ไร
น้องๆก็จะมานอนกันแบบนี้เลยตั๊กแตนนะคะ
ค่ะ
เป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ ดังนั้นฤดูฝนจะไม่ค่อยเหมาะกับน้องสักเท่าไหร่หน้าฝนนะคะ
ไร
หลายๆท่านที่เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ จะประสบปัญหาน้องตั๊กแตนอ่อนแอค่ะดูแลช่วงหน้าฝนนะคะ
การดู
เราต้องหมั่นทำความสะอาดกรงนะคะ เก็บมูลตั๊กแตนทุกวันได้ยิ่งดีเลยมีแดดก็แนะนำให้น้องตั๊กแตนได้เจอแดดมากที่สุดถึงจะดีค่ะ2
ถ้าค่ะ วัน
วันตะกี้นะคะ แถวบ้านจันเจ้าก็เริ่มมีลมเย็นๆเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าหน้าหนาวนะคะตั๊กแตนจะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะน้องตั๊กแตนแกล้งตายนะคะ
ค่ะ บ้าง
เห็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ
คือน้องตั๊กแตนกำลังนอนอาบแดดกัน
ค่ะ
แรกๆที่จันเจ้าเลี้ยงนะคะ ก็แอบตกใจว่าน้องกำลังเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พอเราไปถึงนะคะ
เอา
น้องๆก็กระโดดหนีกันหมดเลยค่ะพอเลี้ยงนานๆเข้าก็จะรู้ว่าอ๋อนี่คือตั๊กแตนกำลังมาอาบแดดกันนี่พี่ๆที่เลี้ยงอยู่นะคะ
ค่ะ พี่เอง
เป็นยังไงบ้างนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ